นิยายเรื่องหญิงสาวในกระจก แสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านม่านโปร่งบางกระทบใบหน้า เมษาหญิงสาววัย 25 ปี ที่กำลังยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าเก่าโบราณ เธอเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ได้ไม่นาน และกำลังจัดของใช้ส่วนตัวให้เข้าที่เข้าทาง บ้านหลังนี้สวยจังเลยเนาะ เมษาพูดกับตัวเองเบาๆ พร้อมกับรอยยิ้มออกมาอย่างพอใจ แต่รอยยิ้มนั้นเลือนหายไปเมื่อสายตาของเธอไปสะดุดเข้ากับกระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง เธอจำได้ว่าซื้อกระจกบานนี้มาจากร้านขายของเก่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ด้วยความชอบในลวดลายที่สวยงามและราคาที่ถูกใจ เมษาเดินเข้าไปใกล้กระจกและเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าตัวเองในกระจก แต่แล้วความรู้สึกแปลกๆก็คลืบคลานเข้ามาในใจ เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองเธออยู่ จากกระจกอีกด้านหนึ่งของกระจก คงคิดมากไปเองแหละ เมษาพึมพำกับตัวเองแล้วรีบละสายตาจากกระจก เมษานอนหลับไม่สนิท เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาคอยรบกวนจิตใจ เธอฝันเห็นเงาประหลาดลอยอยู่ตรงหน้ากระจกบานใหญ่ เงานั้นมีรูปร่างคล้ายผู้หญิงผมยาว ใบหน้าซีดเผือดและดวงตาสีดำที่ว่างเปล่า เมื่อตื่นขึ้นมาเมษารีบวิ่งไปที่หน้าต่าง และเปิดม่านออกเพื่อให้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาในห้อง แต่ความรู้สึกกลัวก็ยังคงอยู่ เธอตัดสินใจไปปรึกษาเพื่อนสนิทชื่อพิมพ์ แกคิดว่าฉันเป็นบ้าหรือเปล่า เมษากล่าวเสียงสั่น พิมพ์จับมือของเมษาไว้เบาๆ ไม่หรอกนะ แค่อาจจะคิดมากไปเองก็ได้ ลองนอนพักผ่อนเยอะๆ และทุกอย่างก็คงจะดีขึ้น เมษาพยักหน้ารับแต่ในใจลึกๆ เธอยังคงรู้สึกไม่สบายใจ คืนต่อมา เมษาได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากห้องนอน เธอค่อยๆลุกจากเตียงและเดินไปหาต้นเสียง เมื่อเดินเข้ามาถึงหน้ากระจก เธอเห็นเงาของผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เงานั้นชัดเจนกว่าเดิม เธอเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นอย่างชัดเจน ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้าและโกรธแค้น ช่วยด้วย เมษาร้องมาด้วยความกลัว พิมพ์แกคิดว่าฉันเป็นบ้าหรือเปล่า ไม่หรอกนะแค่อาจจะคิดมากไปเองก็ได้ แต่ฉันเห็นเธอชัดๆเลยนะ เธออยู่ในกระจก ลองเปิดกระจกดูสิ และเปิดไฟให้สว่างขึ้น ฉันกลัว ไม่ต้องกลัวหรอกนะ มีฉันอยู่กับแกเสมอ เมษาตัดสินใจปรึกษาพระอาจารย์ที่อยู่ใกล้บ้าน หลังจากเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์ก็แนะนำให้เธอทำความสะอาดบ้านและสวดมนต์เป็นประจำ เพื่อป้องกันสิ่งไม่ดี กระจกบานนี้อาจจะมีประวัติบางอย่างก็ได้ลูก อาจจะมีวิญญาณติดอยู่ก็เป็นได้ พระอาจารย์กล่าว เมษาพยักหน้ารับคำ จากนั้นก็รีบกลับบ้านเพื่อทำตามคำแนะนำของพระอาจารย์ แต่ไม่ว่าเธอจะทำความสะอาดบ้านและสวดมนต์อย่างไร เงาในกระจกก็ยังปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ คืนหนึ่งขณะที่เมษากำลังนอนหลับ เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมาปลุกให้ตื่น เธอค่อยๆลืมตาขึ้นและเห็นเงาของผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ข้างเตียง เธอพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเธอเหมือนจะหายไป เช้าวันรุ่งขึ้นเมษาตัดสินใจนำกระจกบานนั้นไปทิ้งที่วัด แต่เมื่อเธอเดินไปถึงกระจก ก็พบว่ากระจกสะอาดเอี่ยมไม่มีรอยของฝุ่นละอองเลย เธอรู้สึกประหลาดใจมาก และเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เธอเห็นทั้งหมดเป็นเพียงแค่ความฝันหรือเปล่า เมษาตัดสินใจกลับไปที่ร้านขายของเก่าอีกครั้ง เพื่อสอบถามเกี่ยวกับกระจกบานนี้ เจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่า กระจกบานนี้เป็นของเก่าแก่และมีประวัติอันยาวนาน มีคนเคยเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนหนึ่งเคยเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าในบ้านหลังนี้ และวิญญาณของเธอก็อาจจะยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ เมื่อได้ยินเช่นนั้น เมษาก็รู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เธอรีบกลับไปที่บ้านและพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เธอไปที่ห้องสมุดและค้นหาหนังสือเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้ แต่ก็ไม่พบข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ เมษาเริ่มรู้สึกหมดหวัง เธอไม่รู้จะทำอย่างไรดี เธอต้องการกำจัดวิญญาณร้ายออกจากบ้านให้ได้ แต่จะทำอย่างไร เมษาเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่สามารถรับมือกับเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้อีกต่อไป เธอจึงตัดสินใจโทรหาเพื่อนสมัยเด็กคนหนึ่งชื่อปราม ที่มีความรู้เรื่องศาสตร์ลึกลับ ปรามอาสาจะมาช่วยเมษาแก้ปัญหา ฉันเคยได้ยินเรื่องราวกับบ้านหลังนี้มาก่อนนะ เมษา ปรามกล่าว มีคนเล่าว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นสถานที่ทำพิธีกรรมแปลกๆ ปรามเริ่มทำการตรวจสอบบ้านอย่างละเอียด เขาพบว่ามีสัญลักษณ์ประหลาดแกะสลักอยู่บนผนังของห้องใต้ดิน และยังพบหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนด้วยภาษาโบราณซ่อนอยู่ในห้องหนังสือ สัญลักษณ์พวกนี้ดูคุ้นๆนะ ปาล์มพึมพำ เหมือนเคยเห็นในหนังสือเกี่ยวกับศาสตร์ดำ ขณะที่ปาล์มกำลังศึกษาหนังสือเล่มนั้นอยู่นั้น เมษาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ เธอเดินไปเปิดประตูและก็พบกับชายแปลกหน้าคนนั้นยืนอยู่หน้าประตู คุณคือ เมษาทัก ผมชื่ออาร์ต ผมเป็นนักโบราณคดีครับ ได้ยินมาว่าบ้านหลังนี้มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ผมเลยอยากจะขอเข้ามาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ชายแปลกหน้ากล่าวด้วยรอยยิ้ม เมษาลังเลใจอยู่เล็กน้อย แต่สุดท้ายก็อนุญาตให้อาร์ตเข้ามาในบ้าน อาร์ตแสดงความสนใจในกระจกโบราณเป็นอย่างมาก เขาตรวจสอบกระจกอย่างละเอียดและพบว่ามีรอยขีดข่วนเล็กๆบนพื้นผิวกระจก ซึ่งเป็นรอยขีดข่วนที่มองเห็นได้ยากมาก รอยขีดข่วนนี้แปลกนะ อาร์ตกล่าว เหมือนจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง ขณะที่อาร์ตกำลังศึกษารอยขีดข่วนอยู่นั้น เงาของผู้หญิงคนนั้นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอดูโกรธแค้นมากกว่าเดิม เธอพุ่งเข้าใส่อาร์ต แต่ปาล์มก็สามารถใช้คาถาป้องกันไว้ได้ทัน วิญญาณตนนี้แข็งแกร่งมาก ปาล์มกล่าว เราต้องหาทางทำร้ายมันให้ได้ บรรยากาศในบ้านเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเงาของผู้หญิงคนนั้นปรากฏตัวบ่อยขึ้น และพฤติกรรมของมันก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ปาล์มตัดสินใจว่าถึงเวลาที่ต้องทำพิธีกรรมเพื่อเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของวิญญาณตนนี้ หลังจากเตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ปาล์มก็เริ่มทำพิธีกรรมกลางดึกในห้องที่กระจกตั้งอยู่ เมษาและอาร์ตต่างก็ยืนมองด้วยความตื่นเต้นและกังวล เมื่อบทสวดจบลง เงาของผู้หญิงคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอดูเศร้าและเจ็บปวดมากกว่าที่เคย เธอเล่าเรื่องในอดีตให้ฟังว่าเธอเคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ และถูกสามีทำร้ายจนเสียชีวิต เธอติดอยู่ในบ้านหลังนี้เพราะความแค้นและความเสียใจ ฉันแค้นเขา ฉันอยากให้เขาได้รับกรรม เงาของผู้หญิงคนนั้นร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ขณะที่เมษากำลังฟังเรื่องราวของผู้หญิงคนนั้นอยู่ อาร์ตก็ได้ค้นพบความจริงที่น่าตกใจจากหนังสือโบราณเล่มนั้น เขาพบว่าชายคนหนึ่งที่เคยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ได้ทำพิธีกรรมลึกลับเพื่อเรียกวิญญาณมาเป็นทาส และผู้หญิงคนนี้ก็คือหนึ่งในวิญญาณที่ถูกเรียกมา มันเป็นความผิดของเขา อาร์ตกล่าวด้วยความโกรธแค้น ปาล์มเข้าใจแล้วว่าทำไมวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ เขาจึงทำพิธีกรรมอีกครั้งเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของเธอให้เป็นอิสระ เมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นเงาของผู้หญิงก็ค่อยๆจางหายไป เธอขอบคุณปาล์ม เมษาและอาร์ตที่ช่วยเหลือเธอ ฉันจะไปสู่สุคติเสียที เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบ หลังจากที่วิญญาณของผู้หญิงจากไปแล้ว บรรยากาศในบ้านก็กลับมาเป็นปกติ เมษาและอาร์ตช่วยกันทำความสะอาดบ้าน และก็กำจัดของที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมลึกลับทั้งหมด หลังจากวิญญาณของผู้หญิงได้จากไป บ้านหลังนี้ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง เมษา ปาล์ม และอาร์ตร่วมกันทำพิธีส่งวิญญาณของผู้หญิงไปสู่สุคติอย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมทั้งทำลายของที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมลึกลับทั้งหมดทิ้ง เมษารู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก เธอตัดสินใจนำกระจกบานนั้นไปบริจาคให้กับวัด เพื่อไม่ให้มีใครต้องมาพบเจอกับเหตุการณ์น่ากลัวแบบนี้อีก ปาล์มและอาร์ตก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์ครั้งนี้ พวกเขาตระหนักถึงพลังของความเชื่อและความศรัทธา และสัญญาว่าจะใช้ความรู้ของตนในการช่วยเหลือผู้อื่น ปีผ่านไปเมษายังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ แต่เธอไม่เคยรู้สึกกลัวอีกเลย บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านที่อบอุ่นและมีความสุข เธอมีปาล์มและอาร์ตเป็นเพื่อนที่ดี และยังคงระลึกถึงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเสมอ ในคืนหนึ่ง ขณะที่เมษากำลังนั่งมองดวงจันทร์อยู่ที่ริมระเบียง เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมาแตะไหล่เบาๆ เมื่อเธอหันไปมองแต่ก็ไม่เห็นใคร เธอเพียงแค่รู้สึกถึงความอบอุ่นและสงบ ขอบคุณนะคะ เมษากล่าวเบาๆ